สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการในการฝึกสมองของเราให้ฉับไวและตื่นตัวอยู่เสมอในขณะเดียวกันนะคะจะพามาติดตามการพัฒนาตนเองตามศาสตร์พระราชาและการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
วันนี้ Tech Report ชวนท่องดินแดนมหัศจรรย์จากดิสนีย์บนเรือสำราญยักษ์ลำใหม่ จัดเต็มเครื่องเล่นยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมต้อนรับการกลับมาของตำนานกับการเผยโฉมอัลฟาโรมิโอซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าจากอิตาลี ติดตามได้ใน TNN Tech Report คืนนี้ หลัง TNN ข่าวค่ำ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะสมองของคนเราเปรียบเสมือนกับเครื่องจักรที่คอยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการแสดงออกทางใบหน้าอารมณ์ความรู้สึกความคิดการจินตนาการเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะสมองก็จะทำงานแบบเสื่อมถอยลงความจำต่างๆก็แย่ลงตามไปด้วยนะคะยิ่งถ้าเกิดปล่อยไว้อาจจะก่อให้เกิดโรคร้ายสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ตามมาได้แต่เอาเข้าจริงๆเราสามารถที่จะฝึกสมองไม่ให้เสื่อมลงก่อนวัยอันควรได้ตั้งแต่เวลานี้เลยนะคะวิธีการฝึกสมองที่ว่านี้เพื่อให้สมองของเรายังคงมีประสิทธิภาพดีและทำงานได้เป็นอย่างดีมีอะไรบ้างไปติดตามด้วยกันค่ะ
อาการหลงหลงลืมลืมที่เกิดขึ้นกับตัวเราหลายคนอาจจะโทษเรื่องของวัยอายุที่มากขึ้นทำให้สมองเริ่มไม่ดีแต่จริงๆแล้วยังมีสาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงบางอย่างที่หลายคนทำเป็นประจำที่อาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาด้านความทรงจำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะพักผ่อนไม่เพียงพอในการทำสิ่งต่างๆในแต่ละวันสมองเป็นอวัยวะที่ต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานจนเกิดความเหนื่อยล้าได้ซึ่งการนอนหลับจะช่วยลดความเหนื่อยล้าและฟื้นฟูประสิทธิภาพในการทำงานของสมองอีกทั้งระหว่างนอนหลับสมองบางส่วนก็ยังคงทำหน้าที่ในการจัดเรียงความทรงจำของวันที่ผ่านมาแต่เมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจทำให้สมองเกิดความเหนื่อยล้าสะสมและทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพส่งผลทำให้เกิดอาการขี้ลืมเบลอหรือไม่มีสมาธิรวมถึงอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอารมณ์ทางด้านลบอย่างความเครียดหรือความรู้สึกหงุดหงิดได้อีกด้วยค่ะดังนั้นการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอก็อาจช่วยลดความเสี่ยงของอาการดังกล่าวได้เราจึงควรฝึกนิสัยการนอนหลับที่ดีอย่างการนอนเป็นเวลาการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมองดคาเฟอีนในช่วงบ่ายและช่วงเย็นรวมถึงงดอาหารก่อนนอนอย่างน้อย3ชั่วโมง อย่างไรก็ตามถ้าหากนอนไม่หลับติดต่อกันนานหรือรู้ว่าอาการนอนไม่หลับมีสาเหตุมาจากความเจ็บป่วยก็ควรต้องรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ อารมณ์และความรู้สึกด้านลบอย่างความเครียดความรู้สึกวิตกกังวลความเศร้าก็อาจทำให้ร่างกายของเราหลั่งสารสื่อประสาทบางชนิดออกมามากกว่าปกติจึงทำให้สมองทำงานผิดไปจากเดิมส่งผลทำให้เกิดปัญหาด้านความทรงจำและการเรียนรู้โดยเฉพาะภาวะเครียดระยะเรื้อรังอีกทั้งความรู้สึกเหล่านี้ก็มักทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับร่วมด้วย เพื่อป้องกันผลกระทบจากความเครียดและอารมณ์ด้านลบควรหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดอย่างการออกกำลังกายดูหนังและนั่งสมาธิหากบางคนต้องเผชิญกับความเครียดและความเศร้าเป็นประจำก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีการรับมือค่ะ การขาดวิตามิน B12 หรือโคบาลามีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทและสมองจากการศึกษาพบว่าการขาดวิตามิน B12 อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทและสมองอย่างอาการขี้ลืมปัญหาด้านการเรียนรู้อาการชาตามกล้ามเนื้อไปจนถึงภาวะซึมเศร้าโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ดังนั้นการได้รับวิตามิน B12 อย่างเพียงพออยู่เป็นประจำก็อาจช่วยป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ซึ่งวิตามินชนิดนี้สามารถพบได้ในอาหารประเภทไข่ปลาและเนื้อสัตว์โดยในวัยผู้ใหญ่ควรได้รับวิตามิน B12 ในปริมาณ 2.4 ไมโครกรัมต่อวันค่ะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นสร้างผลเสียให้กับสุขภาพร่างกายส่งผลทำให้เกิดอาการมึนเมาและหมดสติเนื่องจากแอลกอฮอล์ที่ซึมเข้าสู่กระแสเลือดจะลดการทำงานของสมองในส่วนฮิปโปแคมปัสที่มีหน้าที่ในการจัดการและรักษาความทรงจำเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากก็อาจทำให้เกิดอาการหลงลืมในระยะสั้นได้โดยเฉพาะในช่วงที่แอลกอฮอล์ยังออกฤทธิ์อยู่จึงอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนไม่สามารถจดจำเรื่องราวในคืนปาร์ตี้ได้ นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากเป็นประจำก็อาจจะส่งผลต่อระบบการดูดซึมสารอาหารทำให้ร่างกายและสมองไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอจึงอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งทางด้านร่างกายและสมองรวมถึงปัญหาด้านความจำในระยะยาวได้เช่นกันเราจึงควรดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เหมาะสมและไม่ควรจะดื่มบ่อยจนเกินไปค่ะ น้ำหนักเกินภาวะอ้วนหรือมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ในหลายด้านและอาจจะรวมไปถึงอาการขี้หลงขี้ลืมด้วยจากการศึกษาชิ้นหนึ่งที่ทดสอบประสิทธิภาพด้านความจำในคนที่มีค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ที่แตกต่างกันค่าดัชนีมวลกายนี้จะใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการระบุสถานะน้ำหนักอย่างผอมสมส่วนหรืออ้วนซึ่งผลการศึกษาก็ชี้ว่าผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์สูงหรือผู้ที่มีน้ำหนักมากมีผลการทดสอบเกี่ยวกับความจำในบางด้านน้อยกว่ากลุ่มที่มีค่าดัชนีมวลกายต่ำกว่าดังนั้นน้ำหนักตัวเยอะก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของอาการขี้ลืมได้ค่ะ นอกจากการศึกษาชิ้นนี้แล้วนะคะภาวะอ้วนก็มักจะมาพร้อมกับภาวะความดันโลหิตสูงและภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับโดยภาวะความดันโลหิตสูงอาจจะส่งผลให้เกิดการอักเสบของร่างกายและสมองจึงอาจส่งผลต่อการทำงานของสมองและระบบความจำได้ส่วนภาวะหยุดหายใจขณะหลับมักจะส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจทำงานหนักระหว่างการนอนหลับส่งผลทำให้ร่างกายไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่และทำให้เกิดโรคนอนไม่หลับซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงของอาการขี้ลืมได้ค่ะด้วยเหตุนี้นี่เองการควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีการต่างๆอย่างการออกกำลังกายการคุมอาหารหรือการเข้ารับการรักษาภาวะอ้วนจากแพทย์ก็อาจช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาด้านความจำที่เกิดขึ้นจากน้ำหนักไปจนถึงโรคร้ายแรงชนิดอื่นที่เกิดจากภาวะอ้วน การใช้ยารักษาโรคบางชนิดนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลต่ออาการของโรคนั้นๆเพียงอย่างเดียวนะคะแต่อาจจะก่อให้เกิดผลข้างเคียงอย่างปัญหาด้านความจำโดยผู้ป่วยไม่ทราบสาเหตุซึ่งตัวอย่างกลุ่มยาต่อไปนี้ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของผลข้างเคียงเกี่ยวกับความทรงจำจากการใช้ยาได้ ยานอนหลับยาแก้แพ้และยาแก้หวัดยาคลายเครียดยาต้านเศร้ายาแก้ปวดยาลดไขมันในเลือดยารักษาโรคเบาหวานหากผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้ยาเหล่านี้อย่างต่อเนื่องและคาดว่าเกิดผลข้างเคียงก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ถึงความเสี่ยงและวิธีการรับมือค่ะแพทย์อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปริมาณหรือชนิดของยาเพื่อป้องกันผลข้างเคียง อายุที่เพิ่มขึ้นปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะว่าอาการขี้หลงขี้ลืมนั้นเป็นสัญญาณของอายุที่เพิ่มขึ้นโดยอาจจะเริ่มพบได้ตั้งแต่อายุ 45-49 ปีค่ะอาการที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นโรคความจำเสื่อมหรือโรคทางสมองที่ร้ายแรงนะคะแต่อาจจะเป็นเพียงปัญหาทางด้านความทรงจำเล็กๆน้อยๆเช่นลืมชื่อของผู้ที่เพิ่งเจอกันลืมรายชื่อสิ่งของที่ต้องการจะซื้อ หรือนึกคำที่จะพูดไม่ออกเป็นต้นอาการเหล่านี้แม้ในคนอายุน้อยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นจึงอาจไม่มีความจำเป็นต้องกังวลอะไรตราบใดที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเพียงแต่ควรหมั่นดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายให้เหมาะสมกับช่วงวัยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและเข้ารับการตรวจสุขภาพตามความเหมาะสมของช่วงวัย ผู้ที่มีอาการขี้ลืมไม่รุนแรงและไม่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงในข้างต้นก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงได้อย่างไรก็ตามสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาทางด้านความจำจากสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงอื่นดังนั้นถ้าเกิดเจอกับปัญหาด้านความจำที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันร่วมกับอาการอื่นยังพบปัญหาในการตัดสินใจหลงทางหรือถามคำถามเดิมซ้ำๆก็ควรต้องรีบไปพบแพทย์เพราะอาการเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคสมองอย่างโรคอัลไซเมอร์หรือโรคสมองเสื่อมได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะคนญี่ปุ่นเคยบอกไว้นะคะว่าวิธีการที่เราจะฝึกสมองของเราให้ฉับไวไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่อย่าทำอะไรแบบเดิมๆลองดูนะคะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการฝึกและพัฒนาตนเองตามศาสตร์พระราชาสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ระเบิดความมันสนั่นทุกจอ เชียร์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ ได้ทุกที่บนมือถือผ่านแอป True ID ลูกค้า True dtac 5G แบบรายเดือน ดูฟรี เมื่อซื้อแพ็กเกจ 1,199 บาทขึ้นไป หรือซื้อแพ็กเสริมเริ่มต้นเพียง 179 บาท ดูชัดสะใจบนจอใหญ่ ลูกค้า True Online เมื่อสมัครแพ็กเกจ 799 บาทขึ้นไป ดูฟรีผ่านกล่อง True ID TV ลูกค้า True Vision ดูฟรี เมื่อสมัครแพ็กเกจ Platinum หรือสมัคร True Vision Now เพียง 499 บาทต่อเดือน 1 กันยายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 สนใจสมัครสแกนเลย เชียร์สด ครบทุกแมตช์ครบทุกจอ ที่เดียวที่ True
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลสาระดีๆ จากการอบรมหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง รุ่นที่ 16 ค่ะ ที่ล่าสุดมีการเดินทางไปศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดนครนายก ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ได้มีโอกาสสัมผัสกับประสบการณ์ในการพัฒนาตนเองผ่านศาสตร์พระราชาได้มีโอกาสไปเรียนรู้ธรรมชาติ และในขณะเดียวกันค่ะ จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียง พอได้ลงพื้นที่ได้มีโอกาสเห็นได้เข้าใจ แล้วแน่นอนล่ะจะสามารถนำสิ่งที่ตนเองได้รับ ไปถ่ายทอดองค์ความรู้ได้ต่อกับคนในครอบครัวและสังคม รายละเอียดน่าสนใจทีเดียวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เนื้อที่กว่า 63 ไร่ในสวนสันติภาพธรรมสถาน อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ได้ถูกจัดสร้างขึ้นโดยพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ ประธานมูลนิธิเพื่อสันติภาพ ปัจจุบันทางมูลนิธิได้ทำพิธียกสวนสันติภาพธรรมสถานดังกล่าว ให้เป็นสมบัติของวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกไปเมื่อวันที่ 26-27 กุมภาพันธ์ 2556 สวนสันติภาพธรรมสถานแห่งนี้ได้ถูกใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรม หลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงมาแล้วหลายรุ่น เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ปรับเปลี่ยนวิธีคิด และเสริมทักษะในด้านการเป็นผู้นำพอเพียง ภายใต้หลักคุณธรรมและจริยธรรม ในสภาวะการความมั่นคงยุคใหม่ และการพัฒนาประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป พลโทมนัสแถบทองผู้อำนวยการหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง หรือนพม.กล่าวว่าหลักสูตรนี้มีระยะเวลาการอบรม 2 เดือน แต่มีความเข้มข้น ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด ทำอย่างไร เราจึงมีผู้นำที่มีความรู้ มีคุณธรรม และเชี่ยวชาญด้านการประยุกต์ใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเหมาะสม กับสถานการณ์ และสภาพแวดล้อมของสังคมไทยในปัจจุบัน และอนาคต เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับสังคมไทยอย่างยั่งยืน การนำผู้เข้าอบรมหลักสูตรนพม.รุ่นที่ 16 จำนวน 89 คน เดินทางมาศึกษาดูงานที่สวนสันติภาพธรรมสถาน เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับผู้เข้ารับการอบรมในด้านการพัฒนาตนเอง ตามแนวทางการเรียนรู้ ตามศาสตร์พระราชา ได้เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ได้เรียนรู้ ได้เห็น พอเข้าใจ สามารถนำไปถ่ายทอดให้คนในครอบครัวและสังคมได้
เราคือคนไทยแล้วก็เป็นสังคมไทย เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเป็นสังคมที่ มีการเรียนรู้ แล้วก็เป็นสังคมจุดแข็งของความเป็นคนไทยคือได้มีการถ่ายทอด วัฒนธรรมองค์ความรู้จากบรรพบุรุษ มาสู่รุ่นปัจจุบันรุ่นต่อรุ่นทำให้ได้สร้างความเข้มแข็งของสังคมไทยในปัจจุบัน แนวความคิด ของพ่อหลวงของเรารัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านได้ถ่ายทอดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มานานมาก แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นแนวทางที่ เหมือนกับว่า มันเป็นแนวทางที่สร้างความยั่งยืนให้กับสังคม สร้างความแข็งแกร่งให้กับสังคม
นอกจากการนำผู้เข้าอบรมหลักสูตรนพม.รุ่นที่ 16 เดินทางมาศึกษาดูงานที่สวนสันติภาพธรรมสถานแล้ว ผู้เข้าอบรมนพม.รุ่นที่ 16 ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนนายร้อยจปล.โรงเรียนเตรียมทหาร เพื่อศึกษาระบบการสร้างผู้นำและใช่เพียงการศึกษาดูงานและการฟังบรรยายแล้ว ผู้เข้าอบรมหลักสูตรนพม.รุ่นที่ 16 ยังต้องศึกษาค้นคว้างานวิชาการ ภายใต้กรอบแนวคิด การสร้างสรรค์ประชาคม BCG ร่วมกันด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อผลักดันให้เป็นรูปธรรม สรรสร้างความเจริญก้าวหน้าให้ประเทศไทย
จริงๆแล้วงานวิชาการเนี่ยเรามักจะเจอคำว่าเราทำงานวิชาการแบบขึ้นหิ้งนะครับคือเข้ามาอบรมกันจบไปงานวิชาการทำไปแล้วก็เอาไปขึ้นหิ้งก็คือเอาไปเก็บไม่ได้ใช้อะไรแต่สำหรับนพม.แล้วไม่ใช่เนื่องจากนพม.เรามองศักยภาพของนักศึกษานพม.เนี่ยว่าเป็น ผู้บริหารในระดับกลางและระดับสูงในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นภาคทหารภาครัฐวิสาหกิจนะครับภาคเอกชนที่เข้ามารวมกันเพราะฉะนั้นเราต้องการกลั่นความคิดของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอยากจะเน้นตรงนี้ครับว่านพม.เป็นที่รวมของคนรุ่นใหม่ช่วงอายุ 35-55 เราอยากจะได้ความคิดของคนรุ่นใหม่ในการแก้ปัญหาของประเทศในเรื่องต่างๆซึ่งเป็นแผนตามยุทธศาสตร์ชาติและตรงนี้เราอยากจะนำเสนอและผลักดันให้นำไปใช้จริงๆในการแก้ปัญหาครับจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้ว่าโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเรารู้ว่า วันนี้โลกเราต้องการการดูแล นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาโลกให้เป็นกรีนนะครับ หรือว่าการจะใช้ธรรมชาติเข้ามาใช้แต่สิ่งเหล่านี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเราอะ คือใครตัวเราอยู่ตรงไหนนั่นคือหลักของความพอเพียง นะครับ
สำหรับหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงรุ่นที่ 16 เป็นความร่วมมือระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับมูลนิธิคลังสมองวปอ.เพื่อสังคมเป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นคงของคนไทยในอนาคตผู้นำเหล่านี้จะเป็นฐานสำคัญในการขยายผลการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ส่วนต่างๆของสังคมไทยอันจะส่งผลให้คนไทยสังคมไทยและประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันต่อปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าจัดงาน 5 กันยาวันสถาบันพระปกเกล้า ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ชั้น 1 Impact โดยวันที่ 5 กันยายน ถือเป็นวันสำคัญยิ่งสำหรับศิษย์สถาบันพระปกเกล้า เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันพระปกเกล้า เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2541และยังเป็นวันที่มีการอนุมัติให้จัดตั้งสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าขึ้นเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2544 อีกด้วย ดร.ทิติมาหล่อพิพัฒน์ นายกสมาคมกล่าวว่างาน 5 กันยาวันสถาบันพระปกเกล้าเป็นงานประเพณีที่จัดสืบเนื่องกันตลอดมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อแสดงมุทิตาจิตแด่คณาจารย์สถาบันพระปกเกล้าเพื่อเชิดชูเกียรติองค์กรและศิษย์เก่าดีเด่นที่สร้างคุณูปการต่อประเทศชาติ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในด้านการพัฒนาประชาธิปไตยและเพื่อเป็นการรวมพลังแห่งความสามัคคีของชาวสถาบันพระปกเกล้าทุกรุ่นทุกหลักสูตรในโอกาสเดียวกันโดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภามาเป็นประธานในพิธีและเป็นองค์ปาฐกในการปาฐกถาพิเศษภายในงานได้จัดให้มีพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่คณาจารย์การปาฐกถาพิเศษพิธีมอบรางวัลองค์กรดีเด่นและศิษย์เก่าดีเด่น ได้แก่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายกฤษอิ่มแสง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท IRPC จำกัดมหาชน ดร.ภูมิวรินทร์ ชุนหวงศ์วริศ ที่ปรึกษาประธานวุฒิสภา คุณภารดี วรเกิกกุลชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทโอเวอร์ซีคาร์บอนไรเซอร์จำกัด ในงานดังกล่าวจึงมีศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของสถาบันพระปกเกล้าทุกรุ่นทุกหลักสูตร มาร่วมงานประเพณีสำคัญประจำปี ในฐานะศิษย์สถาบันพระปกเกล้าอันทรงเกียรติแห่งนี้ ดร.ภูมิบรินทร์ ชุนหวงศ์วริศกล่าวว่าขอขอบคุณทางสถาบันพระปกเกล้า คณะกรรมการสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าที่คัดเลือกให้ตนเองได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นอันทรงเกียรตินี้
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ และก็ดีใจเป็นเกียรติมากครับ ที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นสถาบันพระปกเกล้าในปีนี้ครับผมเราได้องค์ความรู้มากมายนะครับ อย่างผมเรียน2หลักสูตรในหลักสูตรปรม.ก็คือหลักสูตร กฎหมายและองค์กรมหาชนนะครับปปร.หลักสูตรการเมืองการปกครองนะครับทำให้เรารู้เรื่องของการเมืองการปกครองมากขึ้นระบอบประชาธิปไตยควรมีอย่างไงนะครับควรกระจายอำนาจสู่ประชาชนยังไงและเราได้ตรงนี้เนี่ยเอาไปสอนเด็กอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษสอนหนังสืออยู่ที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีผมก็เอาวันนี้ไปอธิบายให้เด็กเข้าใจว่าการเมืองการปกครองสมัยใหม่ยุคใหม่เด็กมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นมีการแสดงความคิดมากขึ้นแต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับเราไม่ไปล่วงละเมิดของเรื่องของกฎหมายเราแสดงความคิดได้เต็มที่เราอยากเลือกใครพรรคไหนเราสามารถเลือกได้ครับผมอยากให้น้องๆในสถาบันพระปกเกล้าที่จะเข้ามาในรั้วใหม่เนี่ยนะครับในปีการศึกษาใหม่นะครับมีความตั้งใจแล้วมีการเรื่องของการให้ความรู้นะครับมาเรียนเอาองค์ความรู้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราเป็นกำลังสำคัญที่จะนำความเจริญในเรื่องของประชาธิปไตยการเมืองการปกครองเนี่ยกระจายเข้าสู่องค์กรให้ความรู้และนำมาพัฒนาเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
กลับมาอีกครั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดขานเพิ่มพูนปี 2566 จำหน่ายราคาหน่วยละ 1,000 บาท อายุสลาก 3 ปี ผลตอบแทนหน้าสลาก1% ต่อปี บวกเพิ่มผลตอบแทนผันแปรตามคุณภาพ สินเชื่อที่ดีที่สุดของธนาคาร 0.15% ต่อปี รวมผลตอบแทนเป็น 1.15% ต่อปี เมื่อฝากครบ 3 ปี พร้อมกับลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด 2 ล้านบาทตลอด 36 งวด หากฝากตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป การันตีถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ทุกงวดรับผลตอบแทน 1.63% ต่อปี ฝากตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป การันตีถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวทุกงวด รับผลตอบแทน 1.738% ต่อปีผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดขานเพิ่มพูนปี 2566 ได้ที่ Mobile Application GHB All Gen หรือที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน โดยจะเริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้คุณผู้ชมติดตามได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าวของเราที่มีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ